ร้ายเดียงสา
เขาเป็นเสือแล้วเขายุ่งเราแล้ววันนี้
อุ้ย
เขียวเลยเขียวเลย
อุ้ย โอ๊ย
ทั้งสามคนเนี่ยแบบที่พรีเฟนถือว่าเป็นเสือ เสือจริงหรือเปล่า
ชอบคนเดียวกับเพื่อนเลยหลีกทางให้ เริ่มเลย
อุ้ย
โอ๊ยทำไมมันเกิดอะไรขึ้น
ไฮซิง
เฮมอน
ไว้ดี
어서 오세요
ไทยนูนารามิดา
ไทยดูนารามิดา
เกิดอะไรขึ้น มีคนยึดช่อง ใครคะเนี่ยเป็นใครคะ
ครับซิงอลิสครับ
ไว้นวัดครับ
ครับ ม่อนธนชัยครับผม
ครับพวกเรามาจากช่อง Baddy3 Friends ครับ
ยา Baddy3 Friends รามิดา
ก็คือที่มาวันนี้คือมาชดใช้
ใช
เพราะว่าได้ไปเยือนที่เกาหลีมาแล้วก็ทั้งสามสาวก็ได้พาเราไป
่ อ่า
ใช่
ทัวร์วันนี้ก็เลยมาใช้คืนครับ แล้วใช้หนักด้วย รู้ป่ะกล้องที่ถ่ายอยู่ว่ากล้องใครไวเลสที่ถ่ายอยู่ใช้ของใคร
เขา
ของเราไปเนี่ยของใครรู้ป่ะ
ของเรา
ของเรา
รู้จักคำว่า nuna ไหมคะ
nuna แปลว่า
พี่สาว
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 ค่ะ
พี่สาวครับ
พี่สาวครับ
สวัสดีครับเอ้ย
ดีครับพี่ ไม่ว่าพี่ๆจะอายุเท่าไหร่
พอแล้ว
วันนี้เราเป็นพี่สาว เราจะเป็นเสือมาขยุม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูกลัว energy มึงมากเลยตอนเนี้ยขอโทษนะ
คือวันนี้ เราต้องทำตัวเป็นเหยื่อใช่ปะ
คุณคุยเกาหลีแล้วผมตอบไทยว่าล่ะกฎคือคุณต้องพูดเกาหลี
เกาหลีไป
หรอ
หรอตอนไหนวะ
อะไรวะจากไหนเนี่ย
แต่ผมพูดไทย
มันตั้งกฎเองงง
여자친구 있으세요?
Yes oh yes oh yes oh yes oh
แล้วบอกมึงจะพูดไทยไง
อ๋อคุณต้องตอบไทยก่อน
ทำไม
칭님 여자친구 있으세요?
อ๋อเพิ่งซื้อยามาข้างหน้าเมื่อกี้เลย
이상형 어떻게 돼?
อ๋อเพิ่งขี้มาเมื่อกี้เหมือนกัน
วันนี้นะคะธีมของเราก็คือเราใส่ชุดสีดำมา เพราะว่าเราไร้เดียงสา พี่ๆอยากจะรู้จักน้องๆทั้ง 3 คนนะคะ
ครับ
ว่า
ว่า
เวลามีความรักเนี่ยเป็นแบบว่าความรักสไตล์ไหนแบบไหน
คลั่งรักมากน้อยแค่ไหน
กันหน่อย
มองกูทำไมวะ
พี่ไว้ก่อนพี่ไว้ก่อนก็ได้
ให้น้องๆยกมือ เขาเป็นน้องอีนี่นี่เขาไม่ได้ชอบไอ้ดูน่าเรียก nuna
ดูหน้าอยู่ไม่รู้กฎเลยนะดูต้องโดนทำโทษเอามาเลย
น้องไว้น้องไว้ข้างรักหรือเปล่า
ก็ข้างนะ
ข้างยังไง
ก็ข้างก็ถ้าเราชอบใครเราก็จะเต็มที่กับทุกๆอย่างเวลาคบใครเงี้ยก็อยากมองถึงอนาคตด้วยอยากจะมีครอบครัวอะไรเงี้ย
ผมว่าแบบสามคนอย่างเงี้ยแบบเห็นอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเวลาแบบมีความรักอย่างเงี้ยรู้สึกว่าจะเป็นกลุ่มคนที่จริงจังความรักมากกว่าที่คนอื่นคิด
จริงเหรอแล้วตอนนี้มียัง
ใช่ ไม่มีตอนนี้โสด
นี่ไงมี3คนเลยเนี่ย
เขาเป็นเสือแล้วเขายุ่งเราแล้ววันเนี้ย
อุ้ย
เขียวเลยเขียวเลย
อุ้ย โอ๊ยว้าย
เรารู้สึกว่าเราใช้ชีวิตคนเดียวได้ดีถ้าเกิดเราจะมีใครสักคนเรารู้สึกว่าเขาต้องมาเติมเต็มเรา
อุ้ย
เอ้ยหมายถึงว่าเราต้องไปด้วยกันดีกว่า
ความรักมันเดินทางคนเดียวไม่ได้นะคะเข้าใจไหม
ไปด้วยกัน
คนนี้ล่ะได้ข่าวว่าเป็นแบบว่าคาสโนวาของกลุ่มหรือเปล่า
อุ้ยจริงเหรอ
ใครเป็นคนพูดประโยคนี้
อ่ะ คาสโนว่าไม่คาสโนว่าดูมือก่อนเป็นไงล่ะโอ้
โอ้ยไปไหนล่ะ
โอ้ยเมื่อกี้เพิ่งไปนั่งเล่นมาแป๊บนึง
ไม่คอนโดกูก็ใกล้ๆวัดโพไงอยู่ตรงนี้พอดี
อ๋อไปนั่งเล่นวัดโพ
ใช่ใช่
ไปวัดโพเลย
แล้วเขาปั๊มอะไรเนี่ย เราเป็นคนจริงจังเรื่องความรักอยู่แล้วแต่ว่าคือเราจะเป็นคนที่อ่อนมากๆ
อุ้ย
เราเป็นคนติดแฟนแบบ คือจริงๆเวลาอยู่ด้วยอย่างเงี้ยสมมติว่าแบบอยู่ใกล้กันอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเราอยากซบอยากกอดอยากทำเราจะมีเสียงแบบของเราที่แบบว่า
อ๋อ
ชอบแบบ skinship
ได้ไหม
ไหนขอดูเสียงหน่อยสิเสียง
ได้ไหมได้ไหม
เป็นยังไงนะ
สอง
ตัวเอง อยากไปเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยพาไปหน่อยสิ
โอ้จิ้มจิ้ม
อย่างเงี้ยเรา
เขาจิ้ม
จะเป็นแบบอย่างนี้เราจะเป็นแบบนอนนอนแบบอะไรอย่างเงี้ย
ได้ยินข่าวกระซิบมาว่าทั้งสามสาว
สามสาว
ว่าไงคะเธอ
ทั้งสามคนเนี่ย Baddy3 Friends ถือว่าเป็นเสือ เสือจริงหรือเปล่า
อ๋อแบ่งทีมอย่างนี้
อ๋อแบ่งทีม
ไม่รู้
เป็นเขาคนเดียว
ไม่แน่ใจ
เอาอย่างนี้ใช่ไหม บอกว่าเป็นเสือผู้หญิงไหมเหรอจริงๆเราก็เคยมีเรื่องแบบนั้นอยู่แล้วหมายถึงว่าในแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
สมัยแบบว่า
ตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยลงเล็บมันก็แบบถูกถอนหมดแล้วมันก็ไม่มีแล้วเล็บสั้นจุๆแล้วครับตอนนี้ไม่
อ๋อจริงเหรอ
ถอดแล้วถอดแล้ว
เล็บอย่างเดียวเนาะ
เฮ้ยเอาไป
ไว้ไว้ไว้
ไม่ใช่ไม่ใช่มันไปมันไม่ดีไงให้พาไปตะไบเล็บหน่อย
ที่คุยไปเมื่อกี้เนี่ยเป็นน้ำจิ้มหมดเลย เดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องอีกเรื่องหนึ่งซึ่งจะอยู่ใน corner Have you ever Have you ever
หมายถึงว่าไงคุณจะถามคำถามพวกผม
ใช่
เดี๋ยวมีสถานการณ์ขึ้นมา
nuna ป่ะ
nuna
nuna
ถ้า nuna อ่ะ
เรียกพี่สาว nuna เดี๋ยวนี้
nuna ครับ
คุณลู่คุณลู่
เดี๋ยวเราจะขึ้นสถานการณ์ขึ้นมาว่าสถานการณ์เนี้ยเคยหรือไม่ ถ้าเกิดใครเคยก็กระดุกเอ้ย
กระดก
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 อุ๊ย
อะไรอ่ะ
กติกาพิเศษ
หากใครพูดภาษาที่ไม่ใช่ภาษาไทยออกมา ต้องกินด้วย
คำว่าตกใจภาษาเกาหลีคืออะไรนะ
ตกใจ ตกใจ พร้อมนะ
พร้อมครับ
หนึ่งสองสามรู้ว่าคนนี้เนี่ยมีแฟนแล้ว แต่ก็ยังจะชอบเขาเคยหรือไม่หนึ่งสองสามเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เขายก
one shot one shot
นี่เราไม่ยกแล้วมันอะไรอ่ะ
Have you ever Have you ever
ค่ะน้ำอมฤตค่ะ
พวกพี่ไม่เคยเหรอครับ
โอเคโอเค
มีเคยค่ะ
อะไรนะครับ
เคยรักคนมีเจ้าของเหรอเนี่ย
คือแค่ชอบเลยครับ
อ๋อ
เรียกว่าชอบเรียกว่าชอบดีกว่า
พูดภาษาอังกฤษครับเมื่อกี้
พูดอะไรครับ
พูดว่าอะไรครับพูดว่าอะไรครับ
อ้าวพูดเหรอ
กูกำลังเล่าให้ฟัง
ที่คุณก็เห็นอยู่ว่าเขาเป็นคนพูด
เมื่อกี้
ไอ้เหี้ยสุด
จานนี้ก็ลงครับ
เดี๋ยวนะประเด็นตอนนี้มันไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้น ประเด็นมันอยู่ที่เคยรักคนมีเจ้าของ
หมายถึงว่ามันก็คือการชอบชอบเฉยๆป่ะแต่เราไม่ได้มีการ action อะไรการ action อะไร
แต่เคยชอบ
แต่ก็คือเคยชอบทั้งหมดทั้งสาม
ใช่ใช่
ว้าวเป็นประสบการณ์
เมื่อกี้ซิง
ทำไม
เขาว่า action action อ่ะ action สักหนึ่งแล้ว
อ้าว
action สักหนึ่งแล้ว
เทลง IG Story หวังให้เขา reply มา เคยหรือไม่หนึ่งสองสาม
ลงหมาลงแมวอะไรอย่างเงี้ย
ดื่มไม่รอพี่เลยอะน้อง
ขอโทษครับพี่สาว
เลยเหรอ
แต่เรารู้สึกว่าอันนี้มันเป็นความแตกต่างระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงนะ
ใช่
ผู้ชายเขาลงอะไรเขาก็ไม่คิดมากแบบไปเรื่อยๆแต่ผู้หญิงก็แบบฉันจะลงอย่างนี้เพื่อให้เขาตอบกลับมาแบบนี้ อันนี้คือเป็นความคิดมากของผู้หญิง
ผู้หญิงจะมีความคาดหวังไง
เข้าทางเพื่อนเคยหรือไม่หนึ่งสองสามเข้าทางเพื่อนยู
บางทีเราไม่รู้จะติดต่อเขาโดยตรงยังไงบางทีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบค่อยๆตะล่อมเข้าทางอื่นก่อนเพื่อ
อ่า มันก็หา mutual friend ไง
ที่แบบมันเหมือนแบบมีตัวช่วยอ่ะเหมือนปะ
อะไรนะ อะไรนะ
ไม่จบอะคลิปนี้ไม่จบก็หา
ก่อนเพื่อที่แบบ
ร่วมทาง
ร่วมทาง
ดีดีดี
ได้คุยแต่ไม่ได้คบ
ว้าว
อ่ะเชิ
โอ
ญ
จ้า
้จ้า
จ้า
อะไรนะ
จานอยู่ไหนนะ
เป็นได้แค่คนคุยแต่ไม่ได้คบ
เป็นของตายยอมไหมคะคุยหลายคนก็คือคุยกับฉันก็ได้คุยกับคนอื่นก็ได้ฉันยอมไม่เจอแค่คุยกับฉันก็พอแล้วอะไรเงี้ยเคยไหม
ยอมเป็นของตายให้เขาเคยหรือไม่1 2 3
Let's go baby
อุ้ย
อุ้ย
Let's go baby
อุ้ย
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
อะไรนะ
Baby baby
เฮ้ยเมื่อกี้พูดอะไรเขาไม่ได้พูดคำนั้นด้วย
อ่ะเชิญ
ใครนะใครพูดนะ
เด็กน้อยเริ่มเลยเด็กน้อย
เออใช่
จ่ายหนัก
แบบ
เคยหรือไม่
5 หลักขึ้นไป
เตมันคืออะไรอ่ะ
แน่กินก่อนกินแค่นี้เสร็จปุ๊บ
อ๋อเหรอ
อ่ะฉันถามหน่อยว่าไปจ่ายเขาเรื่องอะไร
แล้ว
ไม่บางทีเราคบกับใครเราก็อยากซื้อของที่เขาชอบให้อะไรอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่า
ใช่
อ๋อ
แบบมันคุ้มค่าที่จะจ่าย
หนักสุดโดนไปเท่าไหร่
ขอถามเป็นรูปธรรมได้ไหมเช่นกระเป๋าหรือว่าซื้อข้าวให้หรือว่า
กระเป๋าครับกระเป๋า
รถว้าว
กระเป๋า
รถไม่ไหวครับ
รถไม่ไหว
รถ ซื้อขับเอง
โดนไปกี่หมื่น
50,000
โอ้โห้ลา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 
โอ
ครับผม
น้องไว้ราคาโดนไปกี่หมื่น
ยิบย่อยยิบย่อย ไม่คือผมอะถ้าผมรักใครอะผมจะเปย์
ทุ่มเททุ่มเท
ทุ่มคือให้อะคือเราให้ได้เท่าที่เรามีดีกว่าคือเรามีเท่าไหร่เราให้เท่านั้น
ชอบคนเดียวกับเพื่อนเลยหลีกทางให้
เริ่มเลยอุ้ย
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นพี่ฟังหน่อยสิ
ไม่เขาหยิบแก้วมาจะให้คนนี้กิน
ผมก็มีผมก็มีผม
เริ่ม
ไม่ปฏิเสธอยู่แล้วคุณมีหรือเปล่า
อุ้ยไอ้นี่ก็มีไอ้นี่ก็มี
เออ
เฮ้ยอาส่วนกันแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกัน
อะ
เอาจริงผู้หญิงอะอย่างฝั่งนี้จะเป็น feel ว่าถ้ารู้ว่าเพื่อนชอบคนไหนอะก็จะแบบไม่เข้าไปตั้งแต่แรกแล้ว
ตั้งแต่แรกเลย
ใช่
ไม่โนนี่รู้สึกว่าจริงๆแล้วด้วยความเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยบางทีเราแค่ลองเช็คถามดูก่อนว่า
คุณจะพูดอะไรทำไมรู้สึกว่ามัน
ตรวจสอบ
รู้สึกว่ากูร้อน
พอเราเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีการเช็คก่อนว่าสมมติว่าคนที่เราเจอมาใหม่หรือว่าเราเจอพร้อมกันอย่างเงี้ย
อ่า
เราไปข้ามเส้นหรือว่าเราไปจะไป
อ่า
อ่า
ล่วงเกินใครหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ถ้าเกิดสมมติว่าคุณโอเคนะผมโอเคก็จบมันก็
อ่า
อืม
ไม่มีอะไรมันก็แค่การถามเฉยๆ
ไปอ่อยเขาแต่เขาไม่รู้ว่าเราอ่อยปะจ้าเฮ้ยเคยไหม
โทษนะไอ้บาบะเมื่อกี้มันเป็นภาษาไทยปะ
ไม่ใช่นะ
เคยหรือไม่1 2 3
ไม่เคย
ไม่เค
ไม่เคย
อุ้ยไม่มีใครเคยเลยเห
ย
ไม่เคย
รอ
หมายถึงว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณชอบคนคนหนึ่งแล้วคุณอยากให้เขารู้ว่าคุณชอบเขาอยู่คุณก็เลยไปอ่อยเขาแต่
อืม ว่ายังไงอะ
ก็อ่อยอ่ะ ปกติก็ทำบ่อยๆไม่ใช่หรอ
ตอนนี้เรา
มันสมมุติอยู่ ไม่แต่นี่รู้สึกว่าไม่เคยเพราะว่าปกติเวลาถ้าเกิดเราชอบใครเรารู้สึกว่าเราชัดเจนกับเขาอยู่แล้ว
ไม่นะเวลาไปเที่ยวกูก็วนๆนะ
อ่าไม่เคยอ่อยอ่อย
อุ้ย
เราชัดเจนผมชัดเจนผมเป็นคนชัดเจนผมมั่นใจ
วนแล้ววนอีก
อ๋อแล้ว
อันนี้สุดท้ายท้ายสุดเลย
อืม
อยากรู้ว่าใครร้ายที่สุด
อืม
คิดว่าใครร้ายที่สุดใครแล้วก็ใครอ่อนต่อโลกที่สุด
ใครร้ายสุด 1 2 3
หนึ่ง
ไหนขยายความได้ไหมมันร้ายยังไงเหรอคะ
มัน
ในความคิดของเพื่อนเธอห้ามพูด
ผมไม่รู้
เธอห้ามพูด
โอเค
อ่ะอะไร
พูดได้เหรอโดนเต็มๆเลยนะ
อยากให้กูพูดป่ะล่ะ ถ้าไม่อยากให้กูพูดอ่ะ
สามแก้ว
โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยสามแก้วเลยแล้วไม่ความลับ
อุ้ย แสดงว่าระดับความร้ายคือ3ดาว
เออ
บ้าห้าดาวหมดเลยนู่นเลย
รู้
ฉันว่านี่ร้ายสุดมีมันยาหญิงเยอะที่สุด
ทำไมอ่ะ
เวลาคุยกับใครหรืออะไรเงี้ยจะเป็นคนที่รู้ step เยอะที่สุดว่าจะต้องไปทางไหนแนวไหนแบบไหนผู้ชายชอบรู้ว่าต้องบริหารเสน่ห์ตัวเองยังไง
ใช่
เอางี้ผมอยากรู้ step คุณดีกว่าคุณร้ายอ่ะ
ลองอ่อยม่อนให้ดูหน่อย
อ่ะ
พี่สาวไปพี่สาวลุกมา
ไหนดูซิว่าใครร้ายกว่า
เออ
อันนี้เขาเรียกว่าพูดเก่งเขาไม่ได้เรียกว่าร้ายค่ะ
ครับ
โนเขาเรียกว่าร้าย
เขาจะบอกเขาจะ
ชันเกิน
เจอกันร้านเหล้า
อ่ะสมมติเราเจอร้านเหล้าอันนี้อ่ะ
เจอกันร้านเหล้า
พอดีเลย
เราไม่ต้องใช้หลักฐาน เพราะเราใช้ใจคุยกันเพราะเราใช้ใจคุยกัน
ใช่ ใช่
เรื่องอะไรไม่ได้ดิเสี่ยวมากคิดว่าละครดำ
ไปแต่ว่าผู้หญิงมาอย่างเงี้ยผมกลัวนะ
เดี๋ยวผมให้เดี๋ยว
ให้มอนลุก
ให้มันลุกอ่ะลุก
ผมให้เดี๋ยว
ลุกดูลองลุก
นึกว่าเมื่อกี้ละคร
ไม่ใช่รูปนี้อ๋อครับ
เร็วแล้ว
ผมขี้เขินไหมครับ
เฮ้ย
อ๋อพี่เขิน
เป็น คนที่
บ้าปกติไม่ใช่อย่างนี้
เรื่องแต่จะกูเขินนะหูแดงกันดูดื่มป่ะ
อุ้ยเขินเราเหรออุ้ยเขินเราเหรอ
เฮ้ย
เขินไม่ได้ไม่ได้เขิน
เราเปลี่ยนตัวเราเปลี่ยนตัว
ไม่ อันนี้เอาลุกออกไม่อยู่แล้ว
อ่ะลุกเราให้เขาอยู่ด้วยกันสองคน
มาเที่ยวที่นี่บ่อยหรือเปล่าครับ
อ๋อเพิ่งมาครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกแต่ว่าก็อยากมาอีกเพราะว่าอยากเจอบ่อยๆ
ครับ มึงกับซุบซิบอะไรกันเนี่ย แล้ววันนี้กลับยังไงครับ
อาจจะต้องเรียกแท็กซี่ถ้าเกิดว่าเมา
แล้วอยู่ที่ไหนครับ
อ๋ออยู่แถวๆรัชดา
พวกมึงอ่ะ พอ
คุณจะไม่ถามเขาเลยเหรอว่าชื่ออะไร
คำถามแรก
ชื่ออะไรอายุ
มา
ไม่ใช่
เท่าไหร่
คนเดียวเหรอคะ
ผมอะ
คือมึงถามว่ากลับยังไง
คุณกลับยังไง
แล้วใครอ่อนต่อโลกที่สุดความชี้หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หน้ายังชี้ตัวนี่ใครอ่ะ
ชี้ตัวเองด้วย
จริงเหรอ
อุ้ย
ถ้าใน3คนนี้คิดว่าน่าจะเป็นเขาละกัน
ใช่น่า
เพื่อนเขาคิดอย่างนั้นทำไมถึงคิดว่าเป็นฉัน
พวกฉันก็เหมือนกันเออ เพราะว่า step น้อยสุดแล้วก็มองโลกในแง่บวกที่สุดในโลกมันก็เลยมีความไม่มีภูมิคุ้มกัน
มองอะไรมอง
กลัวจะโดนแบบว่าผู้ชายมาหลอกว่างั้นเธอ
ใช่
อะไรอย่างงี้
ครับ
ก่อนที่ทุกคนจะตัวร้อนและร้อนตัวกันไปมากกว่านี้
มากกว่า
ครับ
นะคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปไกลกว่านี้ก็ขอบคุณละกันที่แบบอุตส่าห์เสียสละเวลามาให้
นี้ สละเวลา
อันมีค่า
nuna ในวันนี้นะคะมีค่าจริงๆ
ยินดีครับยินดี
ยินดีมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ฝากช่องทางการติดตามช่วงนี้มีผลงานอะไรก็ฝากได้เลย
ก็ฝากด้วยเลยครับช่อง YouTube ครับตอนนี้เราทำกันอยู่3คนนะครับชื่อช่องว่า
ครับผม
Baddy3 Friends ครับก็ลองติดตามกันดูแล้วเดี๋ยวมีรายการปล่อยออกมาเรื่อยๆเลยครับฝากติดตามด้วยครับ
เย้ จัน
อ่
รอบหน้าเราไปเจอกันที่เกาหลีเนาะอีกรอบ
ปิดคลิปซะหน่อยปิดคลิปซะ
ได้
หนึ่ง
หน่อย
เลยครับ
ได้เลย
เจอกันที่เกาหลีอีกรอบหนึ่ง
เชียร์ครับ
ใช่ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอันยอง
บ๊ายบายครับ
ดื่ม